สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ เดี๋ยวคงจะมีคอมเมนต์เข้ามาแล้วครับว่าแก๊สก้อนเนี่ย ถ้าก้อนเขาใหญ่แบบนี้นะครับ จะตีจะได้นะครับท่านผู้ชมเนี่ยครับ จะตีแบบใดนะครับ แล้วก็จะตีพอครับ เราจะตีให้แยกออกมาเพื่อจะได้เป็นสองก้อนนะครับ เอามาพอกันเลยครับ มานี่ครับ นี่ผ้าขนหนูเก่าๆเนี่ยนะครับ ตีแบบใดครับ แบบนี้แหละครับ นี่ครับ ก็เป็นชิ้นแบบนี้ครับตีออกมาเป็นก้อนแบบนี้ครับ แข็งมากครับเขาแข็งมาก แข็งที่สุดเลยครับ นี่ก็จะแตกแล้วครับนี่ครับ ครับเขาจะเป็น แก๊สก้อนพวกนี้เขาจะเป็น คล้ายๆหินนะครับ แต่ผมบอกว่า เปิ่น คงจะขุดลงขุดในดินนะครับเอามาจากพื้นดินนะครับ มันคงจะเป็นก้อนแบบนี้นะครับ แบบหินแบบนี้นะครับ พวกนี้มันจะเป็นหินชนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมดูครับ เนี่ย เวลาเขาโดนน้ำโดนออกซิเจนเนี่ย เขาจะระเหยกลายเป็นไอนะครับ กลายเป็นไอถ้าโดนน้ำเนี่ยเขาจะเป็นฟองนะครับ เขาจะขับแก๊สออกมาครับ คล้ายแก๊ส LPG เดี๋ยวเขาใจหุงต้มเนี่ยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ รายละเอียดนะครับ เอาเขาจะมา ก็คงจะมาแพ็คเขาเลยครับ เราพร้อมที่จะ บ่ม มะม่วงแล้วนะครับนี่ครับมะม่วงที่ผมเตรียมมานี่ครับ ด้านหลังผมนะครับ นี่ครับด้านหลังผม นี่ก็เป็นการ สาธิตว่า ผม แยกส่วนของแก๊สก้อนที่เป็นลักษณะหินเนี่ยแบบใดนะครับเอาก็ใช้ค้อนแบบนี้นะครับตีนะครับ ตีแบบนี้แหละครับ แล้วก็มีผ้าขนหนูเก่าๆนะครับ แต่ผ้าขนหนูนี่คงจะใจบ่ได้ครับเพราะก็จะขาดเลยนะครับ <laughs> <laughs> คลิปนี้การแยก แก๊สก้อนเป็นจะได้ก่อนผมสาธิตให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ คลิปนี้ก็คงจะขออำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งตามผมด้วยเนอะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย